โดนเลย นี่ไงล่ะนี่ไงดูด
นี่ไง
อยู่
อยู่นี่นี่เอง
โดน ร้อย ไปสวย ไปด้านบนเลย ส่ายจิ๋วครับ สีเขียว ตัวสวย ไป เอาไว้ด้วยครับส่ายจิ๋วจากค่ายกบสกลนะครับ 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด มาถ่ายรูปหาตัวใหม่
อยู่ เดินออกมา อยู่
ส่ายจิ๋ว เอาจนได้เดี๋ยวตุ๊บเดี๋ยวตับเดี๋ยวตุ๊บเดี๋ยวตับ สีเขียวครับ สายจิ๋ว 2.8 สวยๆเลย โมเบลเริ่มเลยตัวนี้สั้น โอเคฝากไว้ด้วยครับกับ สายจิ๋วนะครับ 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด โอเคปะหาตัวใหม่
โดนเลย โดน ไอ้จิ๋วอ่ะ ไอ้จิ๋ว นี่ไง
ทันไหม
ทัน
สายจิ๋วมาอีกแล้ว ขยับเรือเข้ามา ไม้เดียวเลยรู้เรื่อง สายจิ๋ว 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด โหตัวนี้ไซส์สวยเลย ใหญ่เลยตัวนี้ นี่ครับ กาดไม่ต้องกลัวบอกเลย นิ่มๆ นิ่มๆ แตกง่ายแน่นอนครับ 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด โอ้โห ไซส์สวยเลยครับ นี่ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ โอเค ไป ฝากไว้ด้วย กับสายจิ๋วนะครับจากค่ายกบสกลนะ ยอด นี่ครับ สวยๆเลยตัวนี้ โอเคไป หาตัวใหม่ถ่ายรูป
เดี๋ยวแม่งมุดหายไปเลยอะ
โอ้
นี่ไง นี่ไง
โอ้
นี่ไง
อยู่ดิอยู่
อยู่นี่ไง
โอ้นี่ไง สายจิ๋วสายจิ๋วเต็มคอไปเลย นี่ไงล่ะ นี่ไง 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 เต็มคอเลย
อยู่นี่นี่เอง
เต็มคอเลย หนีมาอยู่นี่นี่เอง โอ้ย เต็มคอไปเลย สายจิ๋ว 2.8 บอกแล้วเต็มคอดูดเลย โอเค ฝากไว้ด้วยครับสายจิ๋ว จากค่ายกบสกลนะตัวนี้ สายเบาๆเลยเขาก็กัด โอ้โหเมื่อกี้นี่ ดูดตบไม่อยู่ ขยับไม้นิดเดียวล่อเลย เต็มคอ ฝากไว้ด้วยครับกับสายจิ๋วจากค่ายกบสกลนะครับ 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด ตัวสวยเลย จะเป็นศอกเยอะ ไปหาตัวใหม่ถ่ายรูปครับตัวนี้
นี่ นี่ไง เอาอีกแล้ว นี่ไงเอาอีกแล้ว
แล้วมีตัวขยับบอกแล้วมีตัวขยับโดนสายจิ๋วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มีตัวขยับเหรอ นี่ไง มาอีกแล้ว เฮ้ย สะใจ มีตัวขยับมีตัวขยับใช่ไหม โอ้โห มาขยับแต่หน้าโบไม่ได้นะโบไม่ชอบเขาจะด่า 2.8 ครับ สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด ใช้ gripper นะ เจ็บมือหมดแล้ว
แบบกำลังกินกุ้งเลยมั้งน่ะ
ตัวสวยแล้วดันโล1,900 ขีดโลนึงได้นะใช้สวยมากเลย สายจิ๋วครับ สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด ช่วงนี้ฤดูน้ำแห้งนะครับ ซื้อไปใช้กันได้สายเบาๆ 2.8 ตัวนี้ สายจิ๋ว ใช้สวยๆเลย หนักๆเลยดูด โอเคฝากไว้ด้วยครับ สายจิ๋วจากค่ายกบสกลนะครับ สายเบาๆเดี๋ยวเขากัดสายจิ๋วไปหาตัวใหม่ถ่ายรูป
นี่ไงมาสิ
ไงล่ะมาแล้ว นี่ไงล่ะ ตัวมันขึ้นลดลง เยอะแท้
มันเหลือตัวแค่นี้
สายจิ๋ว ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมด ทางนี้ ตาแตกอ่ะ สายจิ๋วครับ 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด นี่ ปลาหินอีกแล้ว ลมเริ่มเข้าอ่าวครับ รอเข้ามาต้นลมโอเคไปหาตัวใหม่สายจิ๋ว มา อันนี้ มา อันนี้ นี่ ขึ้นมา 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 สายจิ๋ว นี่นะต้องไซส์นี้ ต้องอย่างนี้ดิ เสด็จพี่ สายจิ๋ว โอ้ไม่ไหวแม่งเตรียมสะบัดแล้ว สายจิ๋ว 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด นี่ สวยๆเลยสายนี้ ยังพอมีตัวอยู่ โอ้โห สวยเลยใหญ่ๆเลย แรงดีจริงๆสายจิ๋วครับ 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด ฝากไว้ด้วย สายจิ๋ว ฤดูน้ำแห้งต้องมีต้องจัด บอกเลยว่ารู้เรื่องแน่ โอเคไปหาตัวใหม่
นี่ไงมาอีกแล้ว นี่ไง มาอีกแล้ว นี่ไงมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว กระเด็นออกมาเลย เด็นออกมาเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สายจิ๋ว สีดำปากแดงๆมาอีกแล้ว
ไม่เห็นได้ชัด
ฮะ
เห็นชัดเป๊ะ
กระเด็นเส้นซ่านไปเลย เบ็ดทะลุอ่ะบอกเลยว่าเบ็ดแข็งแน่นอน กาดเดือกาดอ่อนๆสีดำ
อือหือ
นี่ สายสวยอยู่ ฝากไว้ด้วยครับสายจิ๋ว 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด ไปหาตัวใหม่ อุ้ย
อยู่ อยู่
อยู่นี่ไงเรา อยู่ ปากแดงแป๊ดเลย
ตีลังกาม้วนมาเลยมึง
ปากแดงแป๊ดเลยโหแล้วดูไซส์ คอ โอ้ย
ไซส์เดิม
เต็มคอ เต็มคอไปเลย ยังอยู่เหรอ โอ้ยสะใจ โอ้ เต็มคอเลย 2.8 ตัวมันเล็กไง เจอใหญ่ๆเข้าไปนี่เต็มคออย่างเดียว ดูไซส์ดิ
อือหือ
โอ้โห ยังใจอ่ะ 2.8 ใส่เบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด ไม่ระแวงหรอก โอ้โห เอาไปอีกหนึ่งทีเต็มคอไปเลย ดูไซส์ ยังใหญ่อ่ะ โอ้โห ใหญ่จริงใหญ่จริง โหแล้วแรงดีจัด หรือเหยื่อแม่งเข้าคอเลยอ่ะ
ระวังดิ้นร่วงนะพี่
2.8ดูกาดนี่ยังนิ่มเลย สุดยอด นี่ กาดเราสุดยอดอยู่แล้ว โอ้โห 2.8 ดูตัวปลา เข้าคอเลยสุดยอด ฝากไว้ด้วยครับสายจิ๋วจากค่ายกบสกลนะครับ ดูน้ำแห้งต้องจัดแล้วตีปลาช่อน โอเค หาตัวใหม่ สายจิ๋ว เข้าล่องเลย
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงดูดดูด
เอามาเป็นคลื่นเลย ชะลอหน่อยแม่งดูดจบเลย อุ้ย เอ้า ใส่จิ๋ว เต็มคำ เต็มกะโหลก สายจิ๋ว 2.8 สายเบาๆเดี๋ยวเขาก็กัด สวยมันตุ๊บเลย ฝากไว้ด้วยครับกับสายจิ๋วนะครับจากค่ายกบสกลนะ 2.8 ตัวนี้ตัวเล็กๆสายเบาๆ โอเคฝากไว้ด้วย สายจิ๋วไป หาตัวใหม่ เย็นๆ มาเริ่มกัด